ทะเดน สวัสดีครับ ผมตั้ม ลูกเขยม่วง30นะครับผม มื้อนี้ผมว่าสิพาพี่พาน้อง เมืองไทยแล้วก็พี่น้องสปป.ลาวนะครับ ไปขึ้นรถไฟ จากเมือง ชองจูนะครับ แล้วก็จะไป เป้าหมายของเราคือเมืองชอน่านนะครับ ผมว่าจะพาแฟนไปเฮ็ดฟันนะครับ หลังจากที่ผมย้ายงานมานะครับ มื้อนี้ก็จะแต่งตัว หนาแน่เพราะว่ามื้อนี้หนาวนะครับ ก็ชุดก็จะเป็นเสื้อคลุมยาวเลยนะครับ <laughs> หนาวครับมื้อนี้ครับ ติด-2นะครับมื้อนี้ครับ-2เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันครับผม หลังจากออกจากบ้านมาได้จากพักหนึ่งผมก็ขึ้นรถแท็กซี่มานะครับ เพื่อจะไปต่อรถอยู่เทอร์มินอลนะครับ ที่แรกว่าจะไปรถไฟกัน ก็เลยว่าตกลงกันแล้วว่า ไปรถทัวร์กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมเดี๋ยวไปฮอดสถานีเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้เบิ่ง ไปกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิว ครับผมด้านหน้ารถนะครับ สะอาดสะอ้านครับผมระบบรถแท็กซี่บ้านเขาก็ไฮเทคดีคือหยังนี่ครับบ่คือบ้านเราต่างกันครับ ทะเดนตอนนี้ผมมาถึงบขส.แล้วครับ หรือว่าเทอร์มินอลนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในก็ยังบ่รู้ว่า สิซื้อตั๋วแนวใดจั่งใดเดี๋ยวผมจะไปถามพนักงานเพิ่นด้านในนะครับ เราจะหาทางเข้าไปถามพนักงานเพิ่น ว่าการซื้อตั๋วที่สิไปอีกเมืองหนึ่งไปแนวใดนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเข้าไปด้านในเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งต่อ ไปกันนี่นะครับผม อันนี้เขาก็จะมาตู้ แล้วก็เลือก
출발 시간을
ซื้อตั๋วอัตโนมัติเลยเห็นบ่บ่ได้กดถ่าก็ยังอยู่หมอชิดนะครับ
10โมง
ตอนนี้จักโมง28มันมีรอบแค่รอบ10โมงบ่รอบเร็วที่สุดนี่ ก็รอบ10โมง สองที่
승차권 매수를 선택하세요.
ก็ ตอนนี้กำลังถ่ารอ กดไปเอาตั๋วนะครับ รอบแรกกดบ่ได้
또는 IC 카드를
<laughs> เพราะว่าครั้งแรกในการกดนะครับ นี่คุณนายก็กำลังกดอยู่
현금을 넣어주세요.
จ่ายเงินแล้วนะครับ เลือกที่นั่งอิหยังเรียบร้อยแล้ว หลังจากได้ตั๋วมาแล้วนะครับผม นี่ครับตั๋วรถ ก็แล้วก็จะ รอรถอยู่ประมาณ30นาทีนะครับผม เนี่ยครับ ผมจะถ่ายให้เบิ่งชานชาลาด้านหน้า ที่เราต้องรอรถนะครับ ผมรอรถอยู่ช่องที่15นะครับ นะฮะ อีกประมาณ20นาทีครับ รอมาแล้ว10กว่านาที เดี๋ยวจักหน่อย ตอนจะขึ้นรถ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผม การเดินทาง ว่าเราต้องใช้เวลาอีกโดนบ่ นะครับ ข้ามเมือง พู้นอยู่พู้น15อยู่พู้น นะครับ ความรู้สึกเหมือน ชานชาลาอยู่หมอชิตนี่ล่ะ มันก็มีป้ายบอกอยู่ เดี๋ยวจักหน่อย รถก็เข้ามาจอดนะครับ นะครับ ออกมาจากด้านนอกแล้ว เพราะเมื่อกี้หมู่ผมอยู่ด้านในนะครับ ป้ายรถที่ผมจะขึ้น เป็นชานชาลาที่15นะครับ นี่มาแล้วมาแล้วชานชาลาที่15เห็นบ่ครับ เขาเปิดเขาก็ขึ้นไว้รถแล้ว เออนี่ล่ะครับนี่ล่ะ ขึ้นเลยเจ้าของ นี่ชอนาน นี่นะครับผม เอาละผมก็จะขึ้นรถ รถมาแล้วขึ้นรถทัวร์นะครับ เจ้าของนั่งไส คือบ่นั่งนี่
ตรงแล้ว
โอ้นั่งหม้องใดก็ได้บ่ อืม
ถามมาดิ
อ๋อ
พูดเลย
<laughs> โอเคนะครับผมขึ้นรถมาแล้ว นะครับผมขึ้นรถมาแล้ว นั่งอยู่เทิงรถนะครับ แล้วก็รอเวลาอีก5นาทีรถก็จะออกนะครับ เดินทางต่อ เดี๋ยวคุณนาย
ตอนนี้จักองศา
เบิ่งดูเปิดเบิ่งดู แล้วก็วิวด้านข้างรถนะครับ ก็จะเป็นคือจั่งกับรถทัวร์บ้านเราล่ะครับ แล้วก็ตอนนี้
5 องศาฝนตก
อ๋อตอนนี้5องศา ครับผม
กำลังจะตก
ฝน ตกแล้ว นี่ครับ เห็นบ่ฝนตกแล้ว เดินทางปลอดภัยครับผม ไปเดี๋ยวไปเบิ่งวิวข้างทางกันต่อนะครับ ขณะที่เราเดินทางอยู่นี่นะครับก็จะมีฝนตกปรอยๆอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็อากาศจะเย็นมากเลยนะครับผม นี่ครับเบิ่งวิวสองข้างทาง ต้นไม้ใบหญ้าคือจั่งมันแห้งเบิดนะครับ อากาศมันเย็นหลาย นะฮะ นี่ครับเบิ่งเอาเบิ่งแล้วก็คล้ายๆกับ เมืองไทยเราคือกันล่ะครับ แต่ต่างกันอยู่ที่ว่าถนนหนทางบ้านเขามันสะอาดสะอ้านนะครับ มีวิวทิวทัศน์ ภูเขามีตึกรางบ้านช่องนะครับ เจริญครับ เจริญหูเจริญตานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเขตโรงงานที่ผมขับผ่านมานะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกศาลพระภูมิน่ะ ป้ายหลุมศพเนี่ยครับ เขาขายกัน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเข้าอุโมงค์มาแล้วนะครับ อุโมงค์ทะลุมิติ
หลังจากที่ผมนั่งรถมาได้จักพักหนึ่งนะครับ หม้องนี้ก็จะเป็นสถานีสนามบินนะครับ สนามบินนานาชาติชองจูนะครับ เข้ามาแล้วก็จะมีพวกลานจอดรถพวกอิหยังทั่วไปนี่ล่ะครับ ก็จอดอยู่ประมาณ5 นาทีนะฮะ แล้วก็รับผู้โดยสารขึ้นรถมานำอีก 4-5 คนพู้นล่ะ แล้วก็มีฝนตกปรอยๆมาระหว่างทางอยู่ตลอดนะครับ อากาศเย็นครับมื้อนี้ พอออกจากสนามบินมาได้จักพักนะครับ ก็จะผ่านชนบทมาก็หลายเติบ แล้วก็มาผ่านเมืองนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเมืองแล้ว โซนของเมืองนะฮะ เนี่ยครับ เบิ่งวิวทิวทัศน์ในเมืองกันครับผม ก็สะอาดสะอ้านครับผม บ้านเมืองเขา
고맙습니다 และแล้วผมก็มาถึงสอนานแล้วนะครับผม มาถึงด้านหน้าแล้ว มาถึงบขส.สอนานมาถึงเทอร์มินอลแล้วนะครับผม ฮะ เอ้า ติ อืม เราสิบ่ได้เข้าไปข้างในนี่บ่ เข้าไปแล้วเราก็ออกด้านหน้าพู้นบ่ แล้วก็ต่อแท็กซี่ อือ มา มาครับผม ลงรถมาแล้วก็สิเข้ามาข้างใน ออกในเพื่อที่ออกไปอีกทางหนึ่งนะครับ ผมจะได้ต่อรถแท็กซี่ไปคลินิกทำฟันกัน ผมออกมาจาก ด้านในเทอร์มินอลแล้วนะครับ แล้วก็ ที่แรกก็ว่าสิพากันขึ้นรถเมล์แต่มันใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแต่นั่งแท็กซี่ จักนาทีก่อน นั่งแท็กซี่17นาที แล้วก็แค่ 7,000 วอนเองนะครับ เนี่ยครับออกมาจากหน้าเทอร์มินอลก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผมอยู่เมือง ชอนาน นะครับผมจะขึ้นแท็กซี่ไปแล้วบัดนี้ ขึ้นแท็กซี่ที่อยู่อยู่ไสเจ้าของ จะไปคลินิกทำฟันกัน ใช้เวลา นั่งรถทัวร์มาก็2 ชั่วโมงกว่าเมื่อกี้นี้ เนี่ยครับวิวทิวทัศน์บ้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับสะอาดสะอ้านตาครับผม มาขึ้นคันนั้น ไม่ใช่ขึ้น นะครับผมตอนนี้ผมก็ขึ้นรถแท็กซี่มาแล้ว นี่ก็มีเซเว่นพร้อม คิดฮอดเมืองไทยครับผมเห็นเซเว่นแล้วผมคิดฮอดเมืองไทย ว่านะมีผู้สาวขี่จักรยานพร้อมจักรยานไฟฟ้าครับผม ว่านะเวิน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 ไปแล้วพุ่นน่ะ ขอบคุณ FC จากสปป.ลาวนำเด้อครับผมเข้ามาเบิ่งแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้พร้อมนะครับไว้เป็น กำลังแรงใจผมจะได้มี แรงทำงาน เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวแล้วฮะ อยู่ด้านหน้า โอ้จัก หนาวก็หนาว ส่วนมากก็ใส่เป็นขาสั้น นะครับผม เดี๋ยวก็พา เก็บฝน <laughs> หิวข้าว มีกาแฟบ่เจ้าของ เอาเปิดกาแฟกินนะ กินกาแฟกันครับผมโดบ โดบโดบโดบ นี่ครับ ก็จะถ่ายให้เบิ่งวิวข้างสองทาง ในบ้านเมืองเขามันสะอาดสะอ้านดี บ่ได้คือเมืองไทยเดะ อยู่ที่ผู้นำเขาพากันพัฒนากันนะครับ เขาหิวข้าวแล้ว
그리고 형평성
นี่ครับ เป็นวิวด้านหลังรถ
คนเดียวเบิ่งเก่งกา
โอ้ บ่เป็นหยังดอก ข้อยเป็นยูทูบเบอร์พ่อใหญ่ เจ้าฝากติดตาม
알겠습니다. 주말 사이 확진자 숫자가
เบิ่งแผนที่แหน่ อีกไกลบ่ อีกจักนาที
하고 있을 거예요. 거리두기를 좀 강화시키는 방안을 진행하고 있습니다. 정치권 뉴스로 바로 가는데 오늘 충격적인 속보가 있었어요. 아, 네. 대장동 개발을 둘러싼
แท็กซี่ก็อุ่นๆ นะครับ อากาศหนาวๆ มันก็อุ่นอยู่ เพราะเพิ่นมีอันไอ้นี่แหม รถเบาะอุ่นแหม นั่งแล้วอุ่นตูด <laughs>
그래요. 이렇게 또
อ๋อ เจ้าของขวามืออิหยังเนี่ย แม่นอันชุดฮันบกบ่
비록 그 길이 그냥
แม่นบ่ อ๋อ นี่ๆๆ ร้านชุดฮันบกครับผม ไปเบิ่งกันต่อครับผม อีกไกลเติบอยู่ดอก ครับ วิวด้านหน้ารถนำกัน พ่อใหญ่ ข้อยขอโทษเด้อ ข้อยถ่ายคลิปนะ ข้อยบ่ได้ถ่ายเจ้าดอก
이에 따라 국내 최대 포털인 네이버와 카카오가 이 불법 촬영물 유통 방지를 위한 기술적 그리고 관리적 조치를 적용하기
ฝั่งนั้นครับผม ขวามือนี่
이 불법 촬영물
จะเป็นร้านข้าวนะครับ ร้านกับข้าวนะครับ ร้านกับข้าว ไปกันต่อเลยครับ ไป
ถามว่าเป็นหยังเกาหลีคือบ่มีใบไม้
เกาหลีเขาบ่มีใบไม้ว่าติตอนนี้ ตอนนี้มันเป็น
มีแต่ต้นไม้ตาย
อ๋อ เดี๋ยวผมสิส่องให้เบิ่งเด้อ ที่มันบ่มีใบนะครับ อากาศมันหนาวแฮง พอมันหนาวแฮงแม่นบ่ มันก็ดูดซับซึมน้ำบ่ได้ แล้วมันก็เลยหล่น แล้วก็เกิดการเปลี่ยนสีของใบพร้อม แล้วก็เหี่ยว แล้วก็หล่น แต่ต้นไม้บ่ตายนะครับ อีกประมาณเดือนกุมภา มีนานะครับ มันก็แตกดอกออกมาก่อนเด้ พอแตกดอกออกมาแล้วจั่งมีใบ บ่ได้คือจั่งต้นไม้บ้านเรา ไอ้ที่มันบ่เหลืองก็มีต้นสายพันธุ์เดียวนะ ต้นสนนี่ครับ เห็นบ่ ต้นสนนี่คือบ่หล่น เขียวอยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั้นล่ะ นี่ต้นสนนี่ มีต้นสนนี่แหละครับ ที่ทนกว่าหมู่
모든 정보를 단계적 처음 방송으로 규정한 사고방식 자체가
มีหยังสิถามแทนทางบ้านอีกบ่
<laughs>
<laughs> ถึงแล้ว อยู่กับแม่จ๋าถ้าเอาเงินทอนนำ 7,600 นะครับ 고맙습니다 เนี่ยครับผม ลงรถแท็กซี่มาแล้วนะครับ เราจะย่างขึ้นตึกกัน <laughs> 2 ชั่วโมงกว่าครับ ปกติคันอยู่ที่ทำงานเก่าก็แค่ 50 นาที อันนี้ก็2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน คนมาแล้ว ไปกันครับผม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเทิงๆกัน ไปเบิ่งพร้อมด้านหน้าคลินิกเป็นแนวใด แต่ว่าข้างในผมบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ถ่ายบ่นะครับ ครับผม ผมลงลิฟต์มาแล้ว อันนี้จะเป็นด้านหน้าคลินิกเฮ็ดฟันของเมียผมนี่เห็นบ่ เห็นบ่ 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 หมู่เจ้าเห็นบ่ <laughs> มาฮอดก่อนเวลาซ้ำแหม เอ้า
ไปกินข้าว
เพิ่นกินข้าวบ่พวกล่ามพวกหยัง
ตั้งก็เอาถิ่มเอา
อ๋อที่ไหนต้องพิมพ์ใส่เอา เนี่ยครับผม จะให้เบิ่งวิวรอบๆคลินิก เข้ามาแล้ว เข้ามาก่อนเวลาซ้ำแหม เพราะว่าหมอนัดผมบ่าย 2นะครับ นี่ครับผม คลินิก ก็เป็นคลินิกของเกาหลีครับผม แต่ว่ามีล่ามเป็นคนไทย ฟิลิปปินส์ เวียดนามนะครับ กว่าหมู่เราสิมาฮอด จักนาทีก็2 ชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะ
เฮาออกขึ้นรถนั่งรถ10
เทิง
โมง
นั่งรถ10ล้อหมุน10 โมง มาฮอดนี่จักโมง
เที่ยงครึ่ง
เที่ยง34เที่ยง34ก็มาฮอด
นี่มีกะทิแซ่บ
เออ
เขาไปบอกเพิ่นว่า
มาฮอดแล้วก็ต่อแท็กซี่
เขาไปขอเพิ่นบอกว่า
แล้วก็ไปยื่นเขาเลย ไปยื่นเขาเลย
ก็เขาจะไปบอกว่าเฮ็ดก่อนเฮ็ดให้ก่อนได้บ่
อืม
นัดพอดีว่าเซล
อืม ก็ไปยื่นเขาไปถามเขาก่อนโลดแหล้ว คันเขาบอกว่า เออ ต้องรอบ่าย 2เราก็จั่งมาใหม่ เราลงไปกินข้าว เออ ไปขอเขาเลย นี่ครับ ไปยื่น อืม <laughs> ต้องรอบ่าย 2พู้นครับ เพิ่นบอก ตอนนี้
บ่าย 1 ฮอดบ่าย 2ตอนนี้เขาไปกินข้าวอยู่
ตอนนี้ เพิ่งจะ เที่ยงครึ่ง เฮ็ดแนวใดบัดนี้ เราไปหาหยังกินก่อนบ่
อีกชั่วโมงครึ่งนั่งท่าอยู่นี่ล่ะ
เฮ็ดแล้วแล้วจั่งไปกินบ่
อืม
อยากอายแข้ว
เฮ็ดคราวเดียว
<laughs> อยากอายผู้บ่าว <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเฮ็ดแข้วเสร็จเดี๋ยวผมสิพาไปกินข้าวนะครับ ไปกินซูชิสายพานนะครับ